เกิดอะไรขึ้นทางเพจ2เพจดัง ออกมาขอโทษผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคยมองว่าต่ำเกินไปแล้วเคยมองว่าแพรวพราวแสงทองสูงเกินไปค่ะ ประเด็นนี้นะคะ พี่น้องมันเกิดขึ้นและเหตุไทยเนี่ยคือเพจทำไมเขาต้องออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้แล้วมันเกิดอิหยังขึ้นในปัจจุบันนี้ในตอนนี้ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าทุกอย่างมันพลิกตาลปัตรไปหมดนะคะ คมดาบไอ้ปลายดาบนี่พลิกไปพลิกมาในประเด็นนี้ค่ะ เพราะว่า2เพจนี้นะคะที่เคยพูดตรงๆเลยว่าอยู่ฝั่งคุณแม่แพรวพราวด้วยความสงสารด้วยความที่เห็นว่าเป็นผู้หญิงที่แกร่งมากๆเนาะแต่ในวันนี้กลับกลายเป็นว่าออกมาขอโทษทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ออกมาพูดในประเด็นที่เคยด่าเคยแขวะจนไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดนะคะ ประมาณนี้คือเพจแรกนะคะนั่นก็คือเพจ อีเซียมเวอร์ชัน3เลเวล3ขออภัยนะคะบอกผิดอีกแล้วเมื่อวานกะเวอร์ชันเลเวล3ออกมาโพสต์บอกว่าตอนแอดแบกคุณแพรวพราวแอดต้องเสียเพื่อนเสียพันธมิตรเพจที่เคยแบบว่ายืนก็อยู่คนละขั้วที่สำคัญเลยกูเสียคนมากไปด่าผัวเก่าคุณแพรวพราวโดยที่เขาไม่เคยด่ากูกลับเลยแต่กูอะสาบเขาหนัก ถี่ยิบในช่วงนั้นก็คือช่วงก่อนๆที่ผ่านมา เพราะกูเห็นน้ำตาของคุณแพรวพราวแล้วกูรู้สึกสงสารผู้หญิงคนนี้จับใจ แล้วก็บอกอีกว่าเอาตรงๆกูรู้สึกผิดมากๆที่เคยไปด่าผัวเก่าของคุณแพรวพราวถือโอกาสตรงนี้ขออภัยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บิ๊กที่เคยแบบว่าที่เพจเนี่ยเคยก้าวล่วงและล่วงเกินไปเยอะทางเพจอีเซียมขอโทษจากใจจริงที่เคยไปด่าเคยใช้อคตินำเหตุผลแอดมินขอโทษจากหัวใจและน้อมรับผิดทุกอย่างที่เคยก้าวล่วงออกไป แล้วก็แท็กไปทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ฝากข้อคิดคนที่ผิดแล้วขอโทษคือคนที่จะเจริญทางสติปัญญาแต่คนที่ผิดแล้วแสดงตัวเป็นเหยื่อคือคนที่น่ารังเกียจที่สุดนี่คือโพสต์ของทางอีเซียมนะคะแล้วก็มีการเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าขอโทษนะขอโทษที่เคยทำร้ายจิตใจ FC ผู้ใหญ่บ้านทุกคนนิกกี้ขยี้ข่าวก็บอกว่าแม่ก็ต้องขอโทษด้วยไหมก็บอกว่าก็ดีนะคะเห็นไหมก็คือการเวลามันพิสูจน์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาเสมอต้นเสมอปลายตลอดนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยเข้ามาขอติดตามเพจอีเซียมเยอะมากๆเลยหลังจากที่โพสต์นี้ออกไปค่ะ เพจต่อมานั่นนะคะก็คือเพจของนิกกี้ขยี้ข่าวค่ะเพจต่อมานิกกี้ขยี้ข่าวบอกว่าเนี่ยได้ออกมาขอโทษบอกว่าเขาผิดไปแล้วเขาขอโทษในรูปนี้และก็ได้ให้แคปชั่นยาวคือกันนะคะโอ้ยยาวยาวกว่าอีเซียมอีกค่ะพี่น้องบอกว่า ตอนนิกกี้เป็นเดอะแบกบอกตรงๆหลายคนเตือนหนักมากเพราะ กี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีปมเรื่องโดนหักหลังและก็นอกใจมันเจ็บมันเสียใจ ความรู้สึกนั้นเข้าใจดีแต่พยายามหาเหตุผลเพื่อแบกอีกคน จริงๆคือเกลียดมากเมียน้อยก็คือแบบว่าการมีชู้การเป็นเมียน้อยการเป็นมือที่สามแต่เพียงเพราะว่าคำว่าสงสารเห็นใจลูกผู้หญิงเหมือนกันเลยไปสาบเลยไม่สาบและออกมาปกป้อง ถึงเพจจะโดนแขวนจากอีกฝั่งจะโดนด่าทัวร์ลงหนักก็ยังหาเหตุผลมาปกป้อง และที่สงสารที่สุดคือเด็กสองคนที่ได้รับผลกระทบจากดราม่าเลยพยายามเตือนทุกฝ่ายให้หาข้อยุติ แล้วก็บอกว่า แค่คำเตือนของนิกกี้นะคะ แบบว่าคำเตือนของนิกกี้ที่เตือนออกไปไร้ผล เพราะประเด็นมันลุกลามไปเรื่อยๆ จนมาตาสว่างกรณีดราม่าแอนบอยที่เขาเอาแชทเก่ามาโพสต์ โดยที่ใช้เหตุผลว่าเพิ่งจะเห็นทัวร์ลงหลายคนเพราะแบกรวมกันทัวร์เลยลงเพจด้วย แต่ไม่เคยเห็นคนที่เราแบกออกมาปกป้องหรือขอบคุณ ตัดภาพ ไปที่ดราม่าครั้งนั้น นิกกี้สาบบิ๊กหนักมากนางไลฟ์สดตอนลงเครื่องห้ามแฟนคลับว่าอย่าไปด่าใคร รวมถึงเพจข่าวให้ทุกคนอยู่ในพื้นที่ของตนเอง นางจะพัฒนาแล้วก็โฟกัสงาน กี้เลยขอหยุดสาบและรอว่านางจะยังไงต่อ แล้วก็บอกอีกว่า แล้วคือวันหนึ่งเป็นนักธุรกิจ2คนมาเจอนิกกี้บิ๊กรู้เลยว่าฝากผู้หญิง2คนว่าบิ๊กไม่มีอะไรกับแม่นิกกี้นะ ฝากขอโทษแล้วก็ขอบคุณนิกกี้ด้วยที่แนะนำ ถ้ามีโอกาสมาขอนแก่นเรียนเชิญที่ร้านได้ แล้วก็บอกว่าแล้วนอกจากนักธุรกิจ2คนนี้ยังมีอีก 2-3 คนที่มาคุยเรื่องบิ๊กกับนิกกี้ ซึ่งเขาก็อธิบายนิกกี้บอกตอนนี้นิกกี้ไม่อะไรกับน้องนะ น้องมันเก่งยอมรับว่ามันพัฒนาตัวเอง ปรับปรุงเยอะมากอะไรที่นิกกี้เคยพูดไป นางก็ปรับหมด บิ๊กไม่เคยก้าวร้าวหรือแซะกี้ 2-3 วันที่ผ่านมา บ่กี่มื้อนะคะก็เฮ็ดให้ทางเพจ3เพจนี้ได้ออกมาประชุมกันว่าสิเป็นเพจอีเซียม เพจอีแช แล้วก็เพจตลาดล่างอัปเกรด แล้วก็แบบว่าเรา3เพจเนี่ยได้เข้ามาคุยกันว่า เราสาบบิ๊กหนักมากนางไม่เคยมั่นหน้าหรือ fierce ใส่สักครั้งแถมมาขอโทษแล้วก็ขอบคุณด้วย เราควรเปิดใจให้กว้าง ดูกันตอนนี้แฟนคลับกี้ก็สาบกี้เยอะที่เป็นเดอะแบก แต่ก็แบบว่าอยากขอโทษแฟนคลับบิ๊กขอโทษบิ๊กที่ผ่านมาถ้านิกกี้เคยใช้คำพูดอะไรที่แรงๆกระทบจิตใจทุกคน ก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ น้อมรับผิดทุกประการด่าได้ค่ะ แล้วอีเซียมก็เข้ามาแชร์บอกว่าแม่นิกกี้กูก็โพสต์ขอโทษผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแฟนคลับ FC จากที่พวกเราเคยแบบว่าอาจจะ dark ใส่แล้วก็บอกว่ามองคนผิดไป ดูคนอย่างแพรวพราวประเมินนางอยู่สูงเกินไป นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะพี่น้อง หลังจากที่ทางนิกกี้ได้มีการโพสต์ออกไปนะคะ ก็ได้มีการให้คนเข้ามาคอมเมนต์เนี่ย ให้อภัยแม่นิกกี้ค่ะ คนเราผิดพลาดกันได้ ผิดแล้วก็ต้องขอโทษ ยังน่าให้อภัยกว่า ผิดแล้วมั่นหน้าว่าตัวเองถูกและเก่ง ไม่เคยด่าบิ๊กจ้า เคยแต่ตั้งฉายาแห่งปีให้เฉยๆ คนก็ว่าแบบนี้เนาะทุกคน กอดกอดรักกัน คือมันกลายเป็นว่าตอนนี้เพจที่เคยสาปส่งเคยแบบว่าสุดยอดมากๆกับทางผู้ใหญ่ฟินแลนด์ กลับมาขอโทษแล้วก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้เก่งจริงๆนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์นี่เก่งอีหลีค่ะ พี่น้องคือแบบเก่งมาก เป็นคนที่อายุน้อยร้อยล้านเลยจริงๆกะเอาง่ายๆทุกคนมีดีมีเสียหมดเนาะพี่น้องเฮาก็บ่อยากเว้าในข้อเสีย แต่ว่าข้อดีของแต่ละคนเนี่ยมันมีผู้ใหญ่ฟินแลนด์นี่ก็มีข้อดีเยอะ โดยสิ่งที่สำคัญตอนนี้สิ่งที่เห็นชัดๆเลย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เงียบขึ้นมากนะคะ ไม่มีการโต้เถียงโต้ตอบกับเพจใดๆทั้งสิ้น ถามว่าตอนนี้ยังมีเพจคอยด่าบ่มีค่ะพี่น้อง มีเพจคอยแขวะคอยแซะไหมมีนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่สิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลือกที่จะทำคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เงียบ แล้วก็เดินหน้าต่อไปทำงานต่อไปในงานของตนเองนี่คือดีที่สุดมากๆแล้วค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เอามาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะคะ ที่แบบว่าสงครามน่าจะสงบลงแล้วสำหรับฝากฝั่งของเพจสามเพจนี้กับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ